เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องปัทมวันนั่นเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับใครที่สนใจนะครับที่จะซื้อเสื้อผ้าพี่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่นะครับก่อนที่ไปดูคลิปนี้เลยก็คืออย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่องปัทมวันด้วยนะครับใครที่กดแล้วนะครับก็ไปเราไปรับพร้อมรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องปัทมวันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่จะเริ่มนะครับเดี๋ยวเราจะไป ปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วกันนะครับก็คือเราจะเข้าไปในเซิร์ฟธรรมดาแล้วเราก็จะไปทดสอบสังคมด้วยว่าในเซิร์ฟธรรมดานี้จะมีคนแบก story เราไหมเราก็จะแกล้งเป็นว่าเราเพิ่งเล่น story ใหม่เราเพิ่งมาเล่นเราเป็นผู้หญิงนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเข้าไปนะครับใครที่มาแบกพี่นะครับพี่ก็จะให้ตัวละครนะครับอย่างเช่นอาริมะหรือว่าจะเป็นตัวละครต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะ แจกให้กับเขาไปนะครับโอเคครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องปัทมวันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรา เรามาดูกันว่าใครได้อาริมะจากพี่แชมป์ไปนะครับก่อนที่จะรับชมก็ไปดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า ใครจะมาช่วยเรานะครับในวันนี้ลง story นะครับถ้าเขาแบกเราผ่านนะครับพี่จะ add เพื่อนเขาไปแล้วก็จะเอาตัวละครนะครับอาริมะนะครับตัวนี้นะครับให้เขาไปเลยนะครับแล้วก็ตัวละครพวกตัวนี้แล้วก็ตัวละครพวกอ่าพวกนี้ที่พี่ก็จะแจกไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าใครนะครับจะมาเป็นอ่าทุกคนแรกนะครับที่ได้ตัวละครจากพี่ไปนะครับโอเคผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะ หาคนเลยดีกว่าเราเราไปรอที่อ่า story กันดีกว่านะคุณผู้ชม ไปรอที่ story ดีกว่าเรารอที่ story ดีกว่า เราไปรอที่ story แล้วกันแล้วก็ถามว่าเออมีใครแบกไหมอะไรประมาณนี้ เอ่อ สวัสดีสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับแล้วกัน เอ้ยสวัสดีครับอะไรสวัสดีค่ะดีเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงย้ายเซิร์ฟแล้วกันคุณผู้ชมเราขอ โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราหลุดไปสวัสดีครับไปตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟคนไทยนะครับโอเค เราจะ ไปขอคนอ่าไปให้คนแบกลง story แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ตัวละครขันนะโอเคไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเรารับชมกันนะครับ อ่าส สวัสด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 ีค่ะแล้วกัน อ่าแล้วก็ใครก็ได้แบกหน่อยใครก็ได้แบกหน่อยแบก story หน่อยเดี๋ยวให้ตัวแล้วกัน ดูดิว่า ดูดิว่าคนมันจะแบบว่า คนมันจะสนใจเราไหม เดี๋ยวให้ตัวนะ ให้ตัวเอ่อตัวละคร ตัวละครค่ะไอตัวละครแล้วกัน อ่ะตัวละครเออ ใครใจดีแบกหน่อยแบกหน่อยเออแบกหน่อยแล้วกันแบกหน่อย แบกหน่อยแบกหน่อยงับ ใครใจดีแบกหน่อยงับตอดี้ ไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะคุณผู้ชม เราดูก่อนว่าใครจะแบกเราไหม แบกหน่อยได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะได้ไหมคะได้ไหมคะดีกว่าได้ไหมคะ แบกหน่อยได้ไหมอ่ะ แบกหน่อยแบกหน่อยโอ้ยไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ตัวแล้วกัน เดี๋ยวให้ตัวให้ตัวละคร ไม่มีใครสนใจเราจริงดิจะให้จริง มันขอเทศมาไหมครับ เฮ้ยมีใครแบกเราจริงดิ โอ้ยไม่มีใครสนใจเลยอ่ะคุณผู้ชม แบก story หน่อยจะไปโลกสอง แบกสตออ่าแบกส แบกเดี๋ยวนะ แบก story story หน่อยค่ะ ไม่มีใครเลยไม่มีใครช่วยเลยเหรอถามกันช่วยได้ไหม หน่อย ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรวะ จะให้ตัวจริง ช่วยแบกหน่อยค่ะ ช่วยแบกหน่อยช่วยแบกหน่อยงับแล้วกันน่ารักหน่อยหน่อยงับ ช่วยแบกหน่อยงับ ได้ไหมช่วยแบกหน่อยงับ ค่ะตามมาปะ เราเป็นด่านแบบว่ากลางๆแล้วกันนะกลางๆด่านนี้ก็ไม่เอาอ่ะเขาโอ้โหไม่หก เอาด่านด่านนี้แล้วกันด่านนี้แล้วกันด่านหกแม่งเลยอ่าเดี๋ยวกดแกล้งกด อี เอ็กซ์ ด้วย เอ้ยเขาช่วยโอเคโอเค โอเคน้องเขาช่วยโอเคได้ได้ เราไปดูกันนะครับว่าน้องเขาจะผ่านไหมนะครับถ้าน้องไม่ผ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเค เราไปดูกันว่าน้องคนนี้นะครับจะจะแบกเราไหวไหมแล้วกันนะ อะไรอะใครก็ได้ช่วยทำหนวดดำหกดาวหน่อย เรากดไปแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะแกล้งกด อี เอ็กซ์ ไหม แต่ไม่รู้ว่าเขาทีมไม่รู้ว่าเขาอายุเขาถึงไหมนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากเล่นเสร็จนะครับพี่ก็จะแจกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกเป็นผู้กล้าโล่แล้วกันเนาะเดี๋ยวอีกสองคนเราค่อยไปหาใหม่ เราจะแจกไอ้นี่ให้เขาด้วยโอเคเรามาดูกันว่าเขาจะแบ่งเรา
にゃー、
เราผ่านไหม
ありがとう。
อ่า add เพื่อนได้ไหมถามก่อนว่า add เพื่อนได้ไหมงับ อ้าวชิบหายแล้วเขาอยู่ไหนวะนะโอ้โหยังอยู่บนฟ้าอยู่เลย จะไหวไหมกดยากไปเลยแล้วกดยากเดี๋ยวเราแกล้งกดยากแล้วกันนะเออ แกล้งกดยากแล้วกันหนูจะโอ้โหถ้าเขามีเจนนอตนะ add เพื่อนได้ไหมครับ add เพื่อนได้ไหมครับเอาไว้เล่นต่อแล้วกัน เดี๋ยวเราก่อนนะครับว่า เขาน่าจะนี่มากกว่าคุณผู้ชม add เพื่อน add เพื่อน ไว้ ไว้เล่นได้ไหม อ่า add เพื่อนไว้เล่นได้ไหม เดี๋ยวแกล้งเป็นผู้หญิง add เพื่อนไว้เล่นได้ไหมเฮ้ยเขาแบกว่ะแล้วกด อี เอ็กซ์ ด้วยประเด็นน่ะ เอาดิเดี๋ยวเราขออนุญาตวางตัวละครแล้วกันตัวละครเป็นเราเราแกล้งเป็นคนเล่นไม่เป็นแล้วกันเนาะคุณผู้ชมอ่าเราวางตัวนี้เอาวางตัวนี้ให้ก็ได้ครับเอ้ยเขาบอกว่าครับว่ะโอเคเดี๋ยว เราถามว่าเอ่อตา ตาหน้า ตาหน้า ตาหน้าแบกต่อได้ไหมงับ อ่าตาหน้าแบกต่อได้ไหมงับ เราให้เป็นเราให้เป็นอาริมาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้อาริมาเขาเลยแล้วเราก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแจกอาริมาสองตัวแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปหาอีกเซิร์ฟหนึ่งกัน เขาบอกว่าครับว่ะโอเคครับ คีงับคีงับ คีงับ เคสเราจะวางตัวแล้วกันนะคุณผู้ชมเราจะวางแบบว่าเอ้ยวางไม่เป็นวางนี้แล้วกันอ่ะวางไว้ตรงตรงนี้ตรงนี้ วางตรงนี้ ทำไมถึงเล่นไม่ผ่านนะครับ เออชิบหายแล้วเวลก็เยอะนี่ เอ่อไปไม่ถูกเลยกูอ่าอะไรดีวะคุณผู้ชมเอ่อเพื่ออ่า เล่นแต่อิน แต่อินงับ ไม่มีเพื่อนเล่น เล่นมานานแล้วเพิ่งกลับมาเล่น อ่าเป็นว่าเพิ่งกลับมาเล่นแล้วกันเพิ่งกลับมาเล่น กลับมาเล่นค่ะ กลับมาเล่นค่ะค่ะ นี่เพื่อนเล่นเล่นมานานแล้วเพิ่งกลับมาเล่นอ่า เชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ใช่ครับ เออ แล้วก็ใกล้ชิดเขาหน่อยใกล้ชิดเขาหน่อย <laughs> แล้วเรารู้ไหม <laughs> ว่าเรากำลังโดนถ่ายคลิปอยู่ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอัพตัว อัพดีเปล่าวะโอ้โหแต่มันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแค่โอ้โห damage เรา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 อัพแค่นี้พอเอออัพแค่นี้พอเดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์ด้วย อู้ อ้าวเมื่อกี้เป็นเดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะตัวนี้ไม่ใช่เหรอเลยมาดูดีๆเป็นตัวนี้ล่ะอัปเกรดเหรอ เป็นล่าอัปเกรดเหรอวะเชี่ยเอ้ย เป็นล่าอัปเกรดแต่เขาไม่มีตังค์แพ้แพ้นอนยังไงก็แพ้ บ้านแหกบ้านแหกแน่นอนผู้ชม บ้านแหกแน่นอน เดี๋ยวบอกว่า ตาต่อตาต่ออ่า ตาต่อไปอย่าเพิ่งออก ตาต่อไป ภาษา เราจะ ถ้าสมมติเราเอาตัวนี้วางนะไม่เอาดีกว่าผู้ชมเราจะเอาตัวนี้วางปั่นเขาแล้วกัน โอ้ my god แม่งเวลหกสิบหกจริงป่ะเนี่ยรหัสใหม่ป่ะวะใช่ไหมแล้วแม่งมีแต่ละตัวเฮ้ยชนะผู้ชม เราจะวางตัวนี้ นี่ โอเคครับไม่เอาดีกว่าเราเราให้เขาแบ่งยาวๆเลยดีกว่าหรือเราจะไปเกรียนเขาด้วยไม่เอาเราเราไม่เกรียนดีกว่าเรามาทำประโยชน์ให้อ่ากับคนที่เขา เพิ่งเข้ามาเล่นไม่รู้ว่าเขาเข้ามาเล่นใหม่หรือว่าเขาสมัครรหัสใหม่แล้วกันนะครับ อ่าน้องคนนี้มาช่วยก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็คือน้องเป็น น้องเป็นคนที่จิตใจดีในเซิร์ฟ All Star แล้วกันน้องคนเนี้ยอย่าลืมนะน้องหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเดย์เนี่ยน่าจะสมัครใหม่แล้วแต่น้องก็เป็นจิตใจดีเห็นพี่คือพี่พิมพ์ตั้งนานแล้วเมื่อกี้ไม่มีใครมาช่วยเลยแต่มีน้องช่วยก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรอนะโอเคครับโอเคครับว่าโอเคก็ น่าต้องหลับตาเลยแหละน่าจะต้องหลับตาเล่นแล้วแหละจังหวะเนี้ยเออ น่าต้องหลับตาเล่นแหละ My God เราจะแถมตัวให้เขาด้วยอย่างเช่นแบบพุกาโลพวกอะไรอย่างงี้แล้วกันเนาะแต่เราจะให้อาริมาเขาเวลร้อยสิบนะถ้าเราวางอาริมาเขาจะตกใจเหรอวะ เขาจะตกใจเหรอวะ ถ้าเราวางอาริมานี่เขาจะตกใจไม่ตกใจหรอก จะถามกันว่าอยากได้ไหมดีกว่าอันนี้เราจะวางอาริมาแล้วกัน เออเนี่ยมีเนี่ยเปิดได้เมื่อกี้เปิดได้มามันดีไหม มันดีไหมดีกว่าเออ ทำเขาดีกว่ามันเปิดได้มามันดีไหมอันเนี้ย เฮ้ยแต่เวลร้อยสิบบาทเชี่ย จะถามว่าเขาเงียบอ่ะ ถามว่าเปิดได้มามันดีไหมถ้าถามเขาว่าเขาอยากได้ไหมดีกว่านะคุณผู้ชม เออตัวอะไรอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะเออตัวนี้อ่ะ ตัวนี้อ่ะแล้วกันเราจะอัพด้วย มันดีไหมถามว่ามันดีไหมมันมันดีไหมมันดีไหมเออถามว่ามันดีไหมผมไม่แน่ใจอะครับ เออถามว่าแล้วเรามีไหมอ่ะ แล้วเรามีไหมเออแล้วเรามีไหมแล้วเรามีไหมดีกว่าถามเขาว่าแล้วเรามีไหมแต่ก็น่าจะได้อยู่ เออเดี๋ยวเราเรา อ่ะเดี๋ยวเขาถามเขาแล้วกันว่า เราอยากได้ไหมดีกว่าอ่า ถ้าเขาตอบว่าไม่อยากได้ครับให้เลยสองตัว เราเล่น <laughs> ถามกันว่า แล้วเราอยากได้ไหม อ่า ถามเขาว่าแล้วเราอยากได้ไหมอาริมะตรงนี้เลยตึงๆ ถ้าเขาตอบว่าไม่อยากได้ครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> จิตใจดีเกินเดี๋ยวกูให้มึงสองตัวเลย เคเคเอ้ยอ๋อรอโอเคค่ะ โอเคค่ะ เย็ดเคเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับอันนี้เขารอจัดเลยนะเนี่ยคนเนี้ย ใช่หรือว่าเขาเห็นเราเป็นผู้หญิงวะ ใช่ไหม หรือว่าเขาเห็นเราเป็นผู้หญิงวะโอเคคุณผู้ชมเราจะอัพต่อแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วต่อไปเราจะ <laughs> เราจะให้เขาเราจะขอทายรู้ว่าเขาแล้วกัน ถ้าน้องๆอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ช่องปัทมวันเลยนะเดี๋ยวพี่จะซื้อตัวละครแล้วก็มาทำแบบนี้อีกแล้วก็จะมาแจกคนแบบอ่าจะแจกคนใน All Star อีกนะครับเพื่อที่แบบว่าให้ All Star น่าเล่นขึ้นนะฮะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเบื่อเพราะว่าไม่ได้ตัวอะไรที่มันแบบว่าประทับใจหรือว่าตัวที่ rare แล้วกันเนาะแบบว่าสมมติว่าเราเล่นมานานแล้วแล้วเราสุ่มแล้วเราท้อนะเราก็จะแบบว่าเอ้ยไม่เล่นแม่งแล้ว All Star อะไรประมาณนี้พี่ได้ยินมาเยอะมากก็คือคนที่แบบว่าไม่อยากเล่น All Star เพราะว่าเรื่องนี้เยอะมากๆเลยนะครับก็คือมันเหมือนมันไม่มีแรงบันดาลใจในการเล่นนะเพราะว่าไม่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 ได้ตัวละครที่ดีหรือว่าตัวละครที่เราอยากได้มันก็เลยทำให้เราเบื่อเหมือนอย่างเช่นเราฟาร์มไปฟาร์มมาแล้วเพชรมันหมดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ไม่มีเพชรใช่ไหมสุดเราไม่มีเพชรแล้วเราก็รู้สึกว่าขี้เกียจเออสร้างรหัสใหม่ทั้งที่รหัสนี้ก็เป็นรหัสเดียวที่ เล่นมานานอะไรประมาณนี้คนท้อกับเกม All Star เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวพี่จะ ถือว่าเดี๋ยวพี่จะไปหาตัวละครหรือว่าไปหาซื้อตัวละครนะครับ แล้วก็เอาเอาตัวละครพวกนี้นะครับมาแจกให้คนในเซิร์ฟนะครับหรือว่าในเซิร์ฟธรรมดานะครับแล้วก็ใน stream นะครับใครที่ชอบดู live stream เกี่ยวกับ All Star Tower Defense หรือว่าแบกดันต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะครับมาดูอ่า live stream พี่ด้วยนะครับ โอเค ผมเสียดายลืมเอาเอเลนหกดาวมาอ๋อ อยากได้เอ่ออยากได้มั่ง อันนี้ว่าอยากได้มั่งดีกว่าอยากอยากได้มั่งอ่ะ อยากได้มั่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปน้องนะครับ แล้วก็เทรดตัวละครให้น้องไปนะครับ ไม่งั้นใช้พระสุธากับ กัมปนาทไปแล้ว <laughs> อ๋อพระสุธากัมปนาทมันคือ skill ของมันคือ skill ของอันนี้เหรอ พระสุธากัมปนาทคืออะไรวะ มันคือชื่อของนั่นเหรอ เดี๋ยวบอกก่อนว่า เอ่ออย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งออกนะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ตัวละครกับน้องคนนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเค เราจะให้ตัวละครน้องคนนี้ไป อ่าไม่ให้กดกดกด rerun แล้วกัน rerun กด rerun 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 ไม่ใช่น้องบอกว่าอย่าเพิ่งออกนี่คือ อย่าเพิ่งออกจากเซิร์ฟนะชิบหายแล้วน้องขอเข้าไปในนั้นเปล่าวะผู้ชมเดี๋ยวนะเราดูก่อนว่าน้องอยู่ไหมเฮ้ยน้องของเฮ้ยน้องของไม่ได้อยู่ ชิบหายแล้วน้องเขาชื่ออะไรวะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะ อย่าเพิ่งออกนี่ไม่ถึงว่า story ป่าวะไม่ถึงว่าอย่าเพิ่งออกจากเกมชิบหายแล้วน้องเขาอาจจะกด rerun แน่เลยผู้ชมเดี๋ยวเราไปขออนุญาตไปหาชื่อน้องก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทักน้องเขาไปเนาะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปหาชื่อน้องก่อนแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชมพี่ได้ทำการทักน้องเขาไปในแชท Roblox นะครับ แล้วก็ตอนนี้น้องเขาเข้ามาแล้วนะอ่าน้องเขาเข้ามาแล้วเอ้าหายไปไหนแล้ววะโอเคน้องเขายังอยู่นะ น้องเขายังอยู่ เดี๋ยวบอกก่อนว่าตามเรามา ตามเรามาตามเรามาโอเคคุณผู้ชมได้ทำการทักน้องเขาทักหาน้องเขาไปเลยนะ แล้วก็น้องเขาบอกว่าน่าน้องน่าน่าน่าจะงงแหละโอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการ trade ตัวให้น้องนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเปิด trade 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 แล้วกันนะครับ เปิด trade อ่าเปิด น้องอาจจะงงๆนิดนึง บอกน้องว่าเปิด trade แล้วกันนะเปิด trade เปิด trade เราก็จะแจกตัวละครตัวนี้ให้น้องเขาไปนะครับ เพื่อที่เป็นอ่าการ แบกเรานะ น่าจะมีคนบุคคลแบบนี้อยู่ในอ่าประเทศนี้อีกเยอะๆเลย โอเคคุณผู้ชมเราจะแจก แจกตัวให้น้องเขาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม เอาว่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง ขออนุญาตถ่ายรูปกับน้องคนนี้แป๊บนึงนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเค ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคคุณผู้ชม ก็ขออนุญาตอ่าถ่ายรูปกับน้องเขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการ ถ่ายรูปเขาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคเอาว่าใส่ขึ้นไหล่ ขอบคุณครับอ่าใส่ขึ้นไหล่ใส่ขึ้นไหล่ ใส่ขึ้นไหลใส่ขึ้นไหลน้องน่าจะเป็นคนที่ดวงดี ดวงดีดวงจะจัด โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปเขาอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณน้องนะครับที่มาแบกเรานะครับผู้ชมมาแบกเรานะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนละกันนะ ขอถ่ายรูปหน่อยน้องเขาน่าจะรู้ตัวแล้วปะ ถ่าย รูป หน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย เคเคเคขอถ่ายรูปหน่อย เคคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าน้องนะครับอยากถ้าน้องอยากให้ทำคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ขอคลิปนี้สัก ห้าร้อยไลค์ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมขอขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับยินดีกับน้องคนนี้ด้วยแม่โคตรหล่อ